ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในร้านที่มีชื่อว่า จานเปรม Shopee X2 นะครับ ซึ่งเป็นร้านใหม่ของผมนะครับ มันไม่ถือว่าเป็นร้านใหม่ก็คือเป็นร้านที่ผมเปิดเองนะครับ คือผม อยู่ร้านนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกครับ คือผมมาทำเป็นครั้งแรกนะครับ พวกการขายของออนไลน์ผมเพิ่งมาทำนะครับ ถ้าใคร สงสัยอะไรหรืออยากถามอะไรสามารถถามได้นะครับ ว่า ผมเป็นมาอย่างไงชื่ออะไร อย่างไงบ้างนะครับ ก็ถามกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำซึ่งมันคืออะไรเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลย ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นเคยผ่านตากันมาหลายอย่าง เพราะว่า เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงอยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างนิยมในการใช้มากเลยครับ ซึ่งมันก็คือนี่เลยสครับบลูนะครับเพิ่งเมื่อกี้ผมเอาขึ้นมาก็คือน่าจะเห็นกันอยู่แล้วครับ ซึ่งจะช่วยเรานะครับ ผิวพรรณนะครับ ค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นขาวแล้วก็ทำให้เรา คือแบบว่าถ้าใช้แล้วผมบอกได้เลยว่าดูดีอะไรอ่ะ ดูดีนะครับ ดูดีมีระดับนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ก้อนละ15 บาทนะครับ10ก้อน150มีกล่องนะครับ ใส่ในกล่องนะครับ อย่างนี้เลยใส่เข้าไปในกล่อง10อันนะครับ ส่งฟรีนะครับ150 บาท หรือจะอย่างนี้15 บาท แต่มีค่าส่งนะครับ ซึ่งค่าส่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีเนาะเราจะได้คุยกันหลังไมค์ มีหาเรื่องคุยไง หาเรื่องมาคุยกันไง ก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกครับ หนวดก็ไม่ได้โกนโอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีสครับบูนะครับ ซึ่งเราจะมาแนะนำ จะได้ให้ทุกคนรู้ว่าร้านเราก็มีของขายนะครับโอเคสครับจะร่วงโอเคนะครับ เพราะว่าผมทำร้านมาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ลงรูปแต่แนะนำตัวนะครับ แล้วก็ยังเอ้าไม่ถึง 3-4 วัน เพิ่งมา2 วันนี่แหละฮะโอเคนะครับ เราก็จะทำการลงอันนี้นะครับ คือเจ้าสครับบูนะครับ อาจจะมีลงสครับบูแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะครับ ซึ่งของกินผมกำลังรอสินค้าอยู่นะครับ แล้วก็หางบด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้กองใช้ของใช้เทปใช้นู่นใช้นี่นะครับ ซึ่งมันต้องใช้ทุนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็พยายามหานะครับ เพื่อมาใช้ในการจัดทำพวกอย่างนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ ได้สนใจได้เลือกซื้อเลือกหานะครับ สินค้าทางร้านเราค่อนข้าง ผมได้เลยว่ารับประกันนะครับ บอกได้เลย ร้านเรานะครับเพราะผม ถึงจะไม่มีประสบการณ์อะไรมากนะครับ แต่ผมมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนรู้จักของผมนะครับค่อนข้างที่จะสนิทเลยก็ จะช่วยดูกันนะครับ ผมก็บอกได้ว่า ถูกใจสครับบูถูกใจสินค้าอะไรในร้านเรา สามารถ กดถูกใจ กด follow กดหัวใจให้ร้านเรานะครับ กดแชร์ก็ได้ก็ดีนะครับ ซึ่งขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ ใครที่เข้ามากดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ กด follow นะครับ ผมขอให้คุณนะฮะ ร่ำรวยเงินทองนะครับ สวยๆงามๆหล่อๆนะครับ นะครับ สาธุนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ไปแล้วครับ สครับบู ถูกใจใช้แล้วโดนใจ ไว้มันไว้ในใจคุณ และบอกต่อนะครับ ถูกใจบอกได้เลยครับ สครับบูนะครับก้อนละ15 บาท ไปแล้วครับ
ยิว